สวัสดีค่ะ มือนี่มาเทือแหลกเดี๋ยวมากับพอบุญหลอดนะครับเพราะลูกบอกว่ามากินร้านนี่ค่ะ ร้านตีน้อยค่ะ มาครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ครั้งแรกที่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ร้านประจ
ครั้งแรกในชีวิตจ้ามันรู้ว่ามันเป็นอาหารแบบไหนคำเบิ่งกันจ้ะ
ำแซ่บ
สวัสดีค่ะ มาตีน้อย คนหลายหลายคุณเจ้า คนเยอะมากค่ะ จริงๆอ่ะเห็นตัวเลขที่ให้รอนะคะ อยากจะกลับแล้วค่ะ แต่ครั้งแรกที่มากินก็เลยต้องรอค่ะ คนหลายหลีบอกแห้งบ่ได้เลยจ้าคนเยอะมาก ดูสิคะ ยังไงก็ต้องได้กินค่ะเพราะรอดรอไหม
รอแล้วเนาะ
ดูคิวนะ นี่ค่ะ กลับบ้านดีบ่กลับบ้านไหมคะ
ได้ไม่ได้เราต้องรับประทาน
คือต้องจ่ายไหมถ้าเราไม่แล้วเราไม่ไม่นั่งเนี่ยต้องจ่ายไหมค่าจองคิว ต้องจ่ายเนี่ยอดทนนิดนึงค่ะเพราะครั้งแรกในชีวิตที่มากินนะคะ ดูซิว่า มันสิรอดได้ขนาดใดจ้ะ ได้กินแล้วจ้า นี่ค่ะ มาเป็นชุดแบบนี้คุณพ่อคุณพ่อโชว์หน่อยค่ะ แบบนี้ค่ะ ครั้งแรกนะคะ ที่มากินหรือรับประทานนะคะ ครั้งแรกจริงๆค่ะ
แซ่บแซ่บ
ยังไม่ได้กินเลยแซ่บหรอคะ
เบิ้งกับลูก
สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะที่เรารอค่ะหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ มีเวลากินสองชั่วโมงค่ะแต่เบิร์มันจะกินจุกๆเลย ก็มีแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มก็จะประมาณนี้นะคะ ผักจ้า สาหร่าย
สาหร่ายอะไร
สาหร่ายกระเทยค่ะ
สาหร่ายวากามิ
สาหร่ายอะไรนะ
วากามิ
สาหร่ายวากามิค่ะ ชีสชีส อ่าบะหมี่หยกค่ะ นี่อะไรคุณพ่อ
อันนี้
เบคอน
เนื้อหมูสามชั้น
เบคอน น้ำกำลังเดือดค่ะนี่ค่ะ
อันนี้หมูสามชั้นหรือเปล่า
น้ำอะไรเนี่ยหมาล่ากับอะไรน้ำดำเหรออันนี้น้ำหมาล่านะคะ มาล่า นี่น้ำดำจ้ะ กำลังหอดจ้ะกำลังเดือดฟุดๆมีไหมไหมไหม เราจะใส่ผักที่หลังเนาะผักมันจะสุกเกินไปเนาะ มันยังไม่เดือดคุณพ่อ
ไม่ดูเฉยๆว่านี่อะไรไง
มันก็เป็นซีดนะคะ อ่อนจ้ะถ่ายชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไม่ไหมรอบหน้า
มา
พอจ้ะ
มาเหมือนเดิม
อยากกินยังไม่ได้ชิ้นนี่นี่แต่ว่า ถ้าโดนไปนี่ไปว่าเขาไปกินนั่งไหน แต่ร้านนี้เขาชื่อดังไงแล้วก็มาตามคำเขาเริ่มล่ำลืออยู่ที่ลำลูกกานะคะ สาขาลำลูกกาค่ะตีน้อยค่ะ
มันมาแม่นอันอยู่อันนั้นบ่อัน
ลำลูกกา
หมอชิดแม่นบ่
ลำลูกกาจ้า
หมอชิด
เหรอ
นี่เคยมาประจำนี่ร้านนี่
อ๋อ เหรออ๋อ
อืม
เหรอ
ร้านนี้มาประจำไม่อยากจะพูด
แล้วเจ้า กินเนื้อให้กินสุกนะคะอย่ากินดิบเดี๋ยวหมูดับจ้า
อืมอืมแต่มันน้ำจิ้มแซ่บ
คนละอย่างใช่ไหมแบบนี้เลยจ้า
สมบูรณ์มาน้ำจิ้มเพิ่มเลยมัน
น้ำจิ้มมันได้เต็มอยู่เนี่ย
ไหน
สมควร
ไม่ใช่ คือว่าใช่ไหม
พอได้อีกจ้า
อืม
แล้วก็เราจะ
อืม อันนี้เขาเรียกเนื้อ
เนื้อจ้ะเนื้อเนื้อวัวนะคะ
อืม โอ้คล่องคล่องคล่อง
แล้วก็
คล่องเหมือนกับมาประจำเนี่ย
ผักลงเลยไหม เอาสามก้อนกินกินยังไงนี่ปั่นกันยังไงเนี่ย
ลูกคนละคำไง
หรอกินไปเลยค่ะบอยสั่งไม่ได้เหรอ
อันนี้อันนี้เข้าใช่ไหม
เอาไว้ที่หลังก็ได้
นะ
หักไหมนี่หักไหม
หักหัก
นี่มันคืออย่างหนึ่ง
ชีส
พิษอืม
ชีส
โอเคครับโอเค เดี๋ยวขอรับประทานกันนะครับแล้วก็ค่อยชมตอนต่อไปนะครับ
เจ้าออกไป
ผักจ้า เยอะมาก ตอนนี้น้ำไม่จอได้เริ่มกินแล้วค่ะบ๊ายบาย
จบคลิป ครับจบคลิปแล้วครับเอาไว้ตอน อี พี ต่อไปครับ